ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่ะตอนนี้ก็พบกับเราสองคนพร้อมกับบัวหองนะคะ คือวันนี้ใส่ชุดสวยมาด้วยทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้
เฮ้ยสีคล้ายกันเลย
เออใช่ใช่จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เดินทางจากเชียงตุงมาเนาะก็แล้วก็แล้วก็
ค่ะ
อี พี ที่แบบว่าเออเรามีเวลาแล้วก็เลยไป เออไปชมหมู่บ้านตามหมู่บ้านที่แบบว่าตามชนบทที่เราไม่เคยไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้างานแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
คือรถเรานี่คือจัดข้างนอกนะคะ เพราะว่าเออตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านผาลายนะคะ ก็ยังอยู่ที่ในเมืองขากนะคะเพราะรถเราออกเข้ามาไม่ได้
ใช่ตอนนี้ก็
<laughs> ใส่ชุดสวยมาด้วย แต่ว่าวันนี้เราอาจจะเจอบรรยากาศที่แบบว่าผู้คนอาจจะมีเออเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะเนาะ แล้วก็แต่งตัวสวยๆอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ เหนื่อยเลยหอบเลยคือแบบเดินมาตรงนี้ ก็เวลาเราเดินไปเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่านี่ไง
อุ้ยแต่งตัวเนี่ยแค่เห็นผ้าถุงก็สวยแล้วนะ
โน นี่ไงเวลาไปงานกันมาเหนื่อยๆแล้วก็มาพักผ่อนอย่างเงี้ยสวย่เออสาวสวยสวัสดีค่ะไม่สูงค่ะ
ใช ไม่สงค่ะ
ทักทายทักทายอย่างเป็นทางการมาก นะคะ ก็โอ้นี่คือนี่ไงที่รถเราคือแบบไปไม่ได้แล้วจ้า
ใช่
นี่
อุ้ยอุ้ย
ก็คือเมื่อวานเรามาจอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ นี่
มันออกยากก็เลย จอดข้างนอกเลย
ใช่ใช่ ข้างนอกเลย คือเมื่อกี้นี่คือรถนี่คือต้องถอยออกเลยนะคะ โอ้ดู วันนี้มีโคตันเยอะมาก
ใช่
ของทำบุญนะคะ
โอ้แค่เห็นปลายมานิดนึงก็นั่นแล้ว
เออ ใช่ใช่ ค่ะปอกกันนะนี่ อ่าได้แล้วค่ะ โอ้รถนี่คือแบบเยอะมาก เดี๋ยวเราขอใส่ปิดตากันฝุ่นเยอะมากเนาะ
ใช่
กันอีกแล้วนะคะ สาวสวยก็มาเจอกันในงานอีกแล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะแดดร้อนมาก อยากจะไปดูเขาที่เขาแห่ขบวนไม่เจอแล้วค่ะ นี่วันนี้วันงานจัดเต็มมาก
เลย
ฮะ
ไม่ได้จัดเลย
อะไรไม่เอออันนี้ขบวนเขาอะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ ก็ประเพณีที่นี่งานบวชก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นต้นเป็นต้นอย่างเงี้ยโดยเรียนลักษณะ อย่างนี้มีไม้กวาดด้วย ไปทางไหนคะ บองมา นี่ว่าเยอะมาก คือเมื่อวานไม่มี โอ้สวยอ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ย ไม่เคยเจอแบบนี้เลยอ่ะ ชอบชอบมาก
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกของน้องแป้งจริง ๆ ดูผู้คนนี่ไม่ได้บันหยอบอันนั้นแทงว่ามูเนาะ
หยอกว่ะ
เออ
แป๊บนึงอ๋อ
จะแบบอันนั้นอีกเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋ออยู่โน่นนะคะนี่ ค่ะ อะ ไม่กินแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเนาะเลยเอาไปซะสีทนได้ สีทนได้ มีกี่ซุ้มเนี่ย
เสียทนได้
ว่าเนอะ
นึกว่าอะไรกันซื้อ
เอาเราคนขายว่าดีๆ
อาเม ไม่ต้องงอกไม่ต้องงอกไม่แล้วเนี่ย
จะไปซื้อแต่ว่าในรถก็มีเหรอใช่ นี่บัวหองก็เก็บภาพอยู่นะ
ไอ้มังลี
อะไรจะได้กลับแล้วเนี่ยก็ตอนนี้นะคะ คือหลังจากที่เมื่อกี้ไปทำบุญมาแล้วก็มาพักที่บ้านนี้แล้วก็เออรับประทานอาหารที่นี่อร่อยมากนะคะยินดีสาวสวยมากๆเลยไม่เดี๋ยวจะพาไปดูในงาน
ไม่ไม่เราไปในงานก่อน
<coughs> อะไรติดคอคะเนี่ย ไม่เป็นไรละเดี๋ยวจะขออธิบายนิดนึงคือที่นี่เนี่ยเวลาทำบุญใช่ไหมเอออย่างเงี้ยก็เวลาเจ้าภาพเนี่ยจะมีหกเจ้าเนาะนี่เนาะแล้วก็หนึ่งบ้านเนี่ย ทำอาหารไปเอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ญาติใครญาติมันมาแล้วก็แล้วแต่หรือว่าเราจะ
ไม่ญาติญาติขยันมันมาแล้วก็เออ
เอาไปเลี้ยง
เออเลี้ยง
อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ หนึ่งบ้านนี้ก็ต้องทำอะไรนะข้าวตาลมาประมาณหกเจ้านะคะเจ้าภาพอ่ะเออคลาสสิกดีคือแบบไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นต้นเป็นต้นแบบเนี้ยจริงๆผมเคยเห็นทุกๆปีก็ทำเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่มันก็ไม่มีทุกๆปีหรอกแบบว่าสองสามปีมีครั้งอ่ะเออใช่
ไม่ไม่ทุกครั้งเออ ครั้งอย่างเงี้ยเนาะก็เห็นไหมหนึ่งเจ้าเนี่ยก็จะมีหกต้นหกต้นหกต้นเลยเราก็สังเกตว่าอ้าวทำไมมีเยอะจังอย่างเงี้ยเจ้าภาพก็จะมีประมาณหกเจ้าอย่างเงี้ยนะคะ เงียบเลย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะนั่งอันยองๆนั่น
อ่ะยองยอง
อันยองๆไม่เราก็พูดอธิบายภาษาไทยไม่ได้ไงเออนะ
แค่แค่ น่าจะใช่
เยอะมากนะคะก็ ช่วงนี้คือแดดร้อนมากเราคงจะได้กลับเดินทางกลับเชียงตุงแล้วนะคะนี่ส่วนเราก็ได้ทำบุญแล้วนะคะมีเพลงด้วยนะคะอีกอย่าง
ร้อนเนี่ย
จองนิ่มกลาง
ใจอ่ะ จะไปดูในใกล้ๆเลยเนาะ ไล่ว่าถ่ายว่า
เป็นไงเป็นไงโบหองมานอนที่นี่แล้วเป็นไงบ้างคะ
ติดติดใจไหม
ติดใจติดใจไหม
ใจวันหลังไม่ไม่ไม่ติดใจต้องนอนต่อ
ติดใจไหม นอนต่อนะคะ
นอนต่ออีกคืนหนึ่ง
ค่ะ ชอบชอบประเพณีที่นี่มากๆเลยอ่ะคือแบบเราไม่เคยเห็นเนาะคือแบบ
มันไม่เหมือนที่เรา
นี่ไงหนึ่งต้นหนึ่งต้นเนี่ยก็เอาแบบไปถวายให้กับลูกแก้วเนาะเขาเรียกว่าลูกแก้วเนาะที่นี่ก็เนาะค่ะก็จะมีเจ้าภาพหกเจ้าภาพนะคะนี่อันนี้ก็อยู่ในวัดพาราอยู่เลยนะคะนี่ยูบายบายเดินทางกันนะคะไว้เจอกันใหม่
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
โชคดีนะคะ
อ่า
อะไรคะเนี่ย
ไม่อยากให้กลับเลยอ่ะ
เอา
ไม่ไม่ได้เลยเหรอ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ
ยังไงฝากฝาก
ไว้ไว้เจอกันเชียงตุง
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ บายบาย ค่ะ ไปบัวหองบัวหองจะกลับไหมคะเนี่ย
เราเราอยู่นี่เราอยู่นี่ไม่ไม่ไม่ให้กลับเอา
เออเหรอเอองั้นเราไปก่อนงั้นเราไปก่อน <laughs> นะคะ
ไปก่อนนะ
บายบายนี่นะคะเราก็หลังจากที่ออกจากงานที่พาลายมาแล้วนะคะ ก็กำลังมุ่งหน้าสู่เข้ามาในตัวเมืองเมืองขักค่ะ เออได้ข่าวว่าจะตรงนี้เนี่ยจะมีอีกหนึ่งงานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูประเพณีที่นี่ด้วยว่าจะเหมือนทางบ้านเราไหมนะคะหลังจากที่ออกจากงานมาแล้วเนาะก็ตอนนี้เส้นทางที่ไปก็ อืมเรียบนะคะ <laughs> ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะคะนี่เดี๋ยวจะไปดูอีกหนึ่งงานเนาะ อ้าววัดนี้ยังไม่ใช่นะคะอันนี้เหมือนจะเป็นวัดพม่าปะ
อืม
โอ้เข้าชนบทแล้วดูเส้นทางในตัวเมืองเมืองขากก็ไม่ได้ใหญ่กว้างอะไรขนาดนั้นนะคะก็เล็กๆเออดู เห็นแม่น้ำสวย โอ้สวยแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำหลวยใช่ปะ สวยมาก ชอบชอบชอบมากเลยอ่ะโอ้ยเหมือนเราเห็นคนหาปลาด้วยนะคะจุดตรงนู้น นี่บริเวณข้างๆเนี่ยเขาก็จะปลูกพืชผักไว้ได้เลยนะคะนี่โอ้ตรงนี้จุดตรงนี้อาจจะเป็นที่เอาทรายด้วยนะคะ ติดแม่น้ำเนาะอืมซ้ายขวาคะ <laughs> เออที่เราจะไปเนี่ย โอเคเข้ามาในหมู่บ้านแล้วที่เราจะไปนี่ก็เป็นหมู่บ้านยางตองนะคะยังอยู่ในเมืองขากเนาะเออชนบท <laughs> อะไรคะ สามล้อ รู้สึกเหมือนที่นี่เขาใช้สามล้อแบบนี้เยอะมากแต่ว่ามันไม่มีอัน หลังคาข้างบนอะ รู้สึกเหมือนจะแบบพ่วงของของมากกว่านะ สาวสาวโอ้นู่นไง เมื่อกี้คือเราเออ จากที่นู่นนะคะเราเห็นฝั่งนี้เนี่ยเราจะเห็นพระธาตุด้วยนะมันเป็นคนละเส้นแล้วอะ นี่เส้นนู้นโอ้แต่มันไม่น้ำสวยอะใหญ่มาก ว่าเสียงเพลงโอลำวงตักตึงตึง <laughs> อะไรคะเนี่ยตึงตึงก่อน โอ้โหลำวงจริงตุงมาอยู่ที่นี่แล้วจ้าแต่ว่า
ใจคนฮะเยาวราช
แต่ว่าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วตอนนี้
โอ้ลำวง
ลำวงไปลำวงไปลำวงไปลองอะไรคะคือเมื่อกี้เนี่ยก็หลังจากที่เราออกจากงานนู่นนะไม่เราเราใส่ชุดไตอยู่แต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเราจะกลับเชียงตุงแล้วนะคะแต่ว่าเรายังเห็นอีกหนึ่งงานหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรเราเราก็ตั้งฐานะตัวเองว่าเรามาในงานเออแล้วไม่ใช่สิเรามาในฐานะคนเที่ยวนะคะแต่ก็เห็นเขาทำบุญเราก็อยากจะมาด้วยนะคะนี่
ใช่ ค่ะ
คือที่นี่อ่ะมันเป็นช่วงที่แบบว่าเขาแบบทำบุญเยอะเนาะได้ยินเสียงลำวงแล้วอยากลำวงไหม
ใช่ ถ้าเป็นวันดีวันดีเขาก็จะจัดงานเยอะ
ในลำวง ใช่ใช่ค่ะก็มีสองที่นะคะเรามาตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองขักเนาะอืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่นี่บอกว่าสาวเยอะด้วยนะคะ
โอ้ยจะไปเจอใครอีกไหมอะ
ไม่รู้เราไม่รู้จักใครเลยในงานแต่ว่าเราก็จะปลุกไปลำวงตักตึงตึงตักตึงตึงนี่อยากลำวงมาก
เออ ค่ะ <laughs>
แต่ว่าที่นี่คือบรรยากาศดีมากนะคะนี่
ค่ะ นี่คือ
เราจะเห็นแม่น้ำสวย
เฮ้ยน้ำลึกไหมเนาะน่าจะไม่ค่อยลึก
ลึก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 
แต่มันเห็นเห็นไฟอะไรอย่างงี้นะ
เอาเห็นทรายเลยเนาะ สาวๆในเมืองขากเนี่ยใส่ชุดสวยเหมือนกันเลย ฮัลโหลสาวสวยสวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วคือไม่ปลุกมาในงานนี้คิดว่าจะไม่จะไม่ได้เจอใครแล้ว แต่ก็โชคดีมากที่มาเจอน้องพองแก้วของเราอีกหนึ่ง อี พี อีกหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ตอนนี้เขาลำวงปะ
ใช่ค่ะ
คือพาไปดูได้ไหมอยากดูลำวง
ได
นะแล้วก็น้องลำวงด้วยนะ
้
อยากเห็นสาวสวยชุดงามเขาลำวงนี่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  ลำวงตักตึงตึงอ่ะลำลำด้วยแม่ลำวงสองคนเอาหน่อย
อุ้ยเรามาอีกอีกแบบเนื้ออายเขานะเนี่ย
เรามาไม่เป็นไรคือแบบจริงๆว่าจะกลับเชียงตุงแล้วอันนี้จะกลับเมื่อไหร่ เดี๋ยว
อืมเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
ไปไปกับรถพี่ไหม ไปไป
วันนี้เหรอ
ใช่วันนี้
วันนี้ยังกลับไม่ได้
วันนี้ยังกลับไม่ได้นะคะไปละมงก่อนตอนนี้ คนเยอะไหมอ่ะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่นะคะทำไมน้องน่ารักอย่างเงี้ยไม่คนดูในช่องของพี่ตอนนี้คือละลายไปหมดแล้วจ้ะรวมถึงพี่ด้วยนะ เสียงลำวงคนเยอะเนาะที่นี่เนาะ
แต่เร็วบันทึกเดียหยาดหน้ามาก้ามก้ามก็บันเดออกมาเสียงหมดอะ
อ๋อตั้งแต่หยัดน้ำอ๋อ
แต่เร็วบันทึกเอ่อ
หยัดน้ำหึงวะหมูเนาะ
อย่างอ๋อบันทึกนุงพาเลิง
อ๋อบวชแล้วที่นี่คือปัญหยอบอันนั้นนะว่า
เออ ไวเนาะ หยอบว่าหยอบเมื่อกี้เอาเนี่ย
หยอบ จองตรงดีใส่พะเลิงไงปัญหยอบยัง
เออหยอบหยอบ
อ๋อแต่ที่นี่ประเพณีที่นี่คือแบบไม่เคยเห็นแบบเวลาเขานั่งอันนั้นแล้วก็ยองยองนั่นน่ะ
เออที่แบบยกยกเนี่ย
เออเนาะ อะไรยกยกอะไรคะเนี่ยยกยกอะไรคะเนี่ยยกยก
ยกเราเลยเออ
ไม้หักเลยเนาะแต่ว่าเมื่อเมื่อวานคือแบบเออ
สนุกเฮฮามากนะเมื่อวาน
ใช่ใช่แต่แต่ในคลิปของน้องแป้งไม่ทัน
เออ
อยากละมงตื้อตื้อตื้อไปไปไปละมง ตอนนี้ก็คนเข้าไปในพระวิหารเพราะว่าจะหยาดน้ำแล้วก็บวชแล้วเนาะ ไป
แต่ตอนนี้มีคนที่เขาลำวงอยู่ไหม อ๋อแค่เปิดเฉย
อ๋อแค่เปิดเฉยๆอ๋อ
ๆเดี๋ยวก็
แต่ว่าอันนั้นเขาแปลกมากเลยอ่ะอันยองๆนั่นอ่ะไม่เหมือนกันนะที่หนึ่งนะที่หนึ่งโอ้ปิดละลำวง
มันก็มันพาไล่อ่ะ
เออเมื่อไกลกะที่พาไล่มา
อ๋อ
ไปใส่ชุดสวยสวยดิฉันใส่อะไรมาคะเนี่ย
นี่ยิ่งยิ่งเลยยิ่งไปใหญ่เลยเนี่ย
เปลี่ยนกางเกง ไม่ไม่เป็นไรคือแบบแรกๆเราก็ว่าเราจะกลับแล้วโอเคค่ะ
ใช่ เปลี่ยนตัวเตรียมตัวกลับบ้านเนี่ยก็เลยแบบ
เปลี่ยนอีกรอบได้เลยบุฮองเปลี่ยนอีกรอบก็ได้
อ้าวไม่เอาไม่เอา อย่างบีเลย ร้อน
ปีเบิร์เขาก็ติดงานจากทางนู้น ค่ะ
พูดอะไรติดติดขัดขัด
เออคือที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะแบบเหมือนโอ้โหดูต้นเงินนี่ต้นธนบัตรสวยมากจ้ะแต่ตอนนี้ เงียบเพราะว่าเข้าไปในพระวิหารหยาดน้ำกำลังเอ่อทำพิธีบวชเนาะ อยากเห็นที่อันเขานั่งนู่นแล้วก็แบบเขย่าเขย่าอีกอะ บุหอง
เราไม่มีงานแล้วเนี่ย
แต่เราไปเล่นที่รถเราก็ได้นะ
ไม่มีแน่
ฮะ
เข้ามากันแน่
เข้ามากันเลยวะ
เข้ามากันแน่
ไป
จะได้กลับแล้วเอาไปด้วยกัน จับมือแล้วเอากลับเลย ไม่ตัดแขนที่แบบเออเพราะมันเป็นพันหนึ่งรอบ
อ๋อ
ตอนนี้เราเราเจออันนี้แล้วนะคะคือเขาทำพิธีบวชแล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นที่แบบว่านั่งกันนั้นแล้วอ่ะ เราก็น่าจะได้เดินทางกลับเชียงตุงแล้วนะคะทุกคน
เอาน้องเขากลับเลยอ่ะ เอาหาย เนี่ย ไปทางไหนนี่ดูดูรถดิไปรถไปไม่ไม่ไปไหน น่าจะกลับรถกลับรถไม่ใช่เมื่อกี้คือกลับมารถแล้วแหละอ๋อ
เออ
เอาโทรก่อนเอาโทรก่อน
ออกมาแล้วตอนนี้นี่ไงแตงโมแตงโมขายหมดแล้ว หลังจากที่เราเอ่อเข้างานที่วัด อังตองแล้วนะคะก็อันนี้จะเป็นตลาดเออเมืองขากนะคะก็เราจะมุ่งหน้าสู่ เชียงตุงแล้วค่ะ อันนี้เป็นในตัวเมืองเมืองขากนะคะก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรขนาดนั้นเนาะก็ อะไรกันคะเนี่ยข้างหลังกระซิบกระซิบนี่ร้านค้าส้มตำสาวสวย ขายส้มตำ นี่ ไปแล้วนี่ไงสาวสวยไปงานบุญมาใส่ชุดเหมือนกันเลยอะ ใส่ชุดไตนะคะ ไปแล้ว เมืองค่ะ อะไรกันคะเนี่ยข้างหลังกระซิบกระซิบ <laughs> เดินทางเดินทาง หลังจากที่เราล่ำลาสาวแล้วเราก็ออกจากตัวเมืองเมืองขากมาแล้วเราจะมาล่ำลา ป้ายเมืองขากอีกจ้า บายบายเมืองขากเส้นทางสู่
เชียงตุงเชียงตุง
เชียงตุงจ้า โอ้หองเป็นยังไงบ้างคะทริปนี้
โอ้ยสนุกมากสนุกมาก
ก็คือคือทริปเนี้ยเรามาเมื่อวานเรากลับวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็สนุกแล้วก็เหนื่อยนิดนึงแต่ก็ยังมาอีกอะ
สนุก ได้ adventure เนาะคือแบบอันนี้คือเป็นอาจจะเป็นคลิปแรกเออไม่ใช่สิทริปแรกที่โบหองกับน้องแป้งเดินทางด้วยกันนะคะแต่ว่าถ้าโบหองยังไม่เข็ดว่าแบบว่าพาไปลุยในป่าแบบนี้ก็คือแบบอืมเปิดเปิดโทรศัพท์รอน้องแป้งได้เลยนะคะ
ใช่ อันนี้คือ ได้ได้ <laughs> ได้ได้ไปตลอด <laughs> จริงถ้าว่างเนาะ
<laughs> จริงใช่ไหมก็เออ คือแบบ ค่ะก็น้องแป้งก็เวลาไปไหนก็คือชอบนะคะชอบที่แบบว่าเออ
ชอบเที่ยวอะไรเนาะ
ในแนว adventure อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะก่อนที่จะมาเนี่ยน้องแป้งไปขอแม่บัวหองนะคะบอกว่าคุณแม่น้องแป้งเอาบัวหองไปหนึ่งวันนะคะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาไปเลยสองสามวันก็ได้นะคะ ทีนี้อยู่ในมือน้องแป้งเดี๋ยวเออยังไม่ถึงบ้านนะคะไปในต่อ
ค่ะ ก็จะกลับบ้านยังไงตอนนี้
เอา
เอ๊ะอะไรนะไปไหนต่อ
บอกว่าไปในต่อนะไปในต่อแล้วจะกลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้
ก็ตอนนี้เราจะกลับบ้านจริงเนาะเออใช่อันนี้คือแบบเดินทางครั้งแรกนะตั้งแต่ทำคลิปมา
เอาเหรอ ถ้าถ้าไปต่อได้ไหม เอาเหรอ
ยังไม่เคยออกไปไหนเลยอันนี้คือออกไปไกลๆครั้งแรก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคือแบบอันนี้อาจจะแบบยังไม่คุ้นเคยกันแบบยังไม่คุ้นเคยให้แบบว่าเข้าลึกถึงอะไรขนาดนั้นไงก็อันนี้คือเดี๋ยวอาจจะมีซีรีส์เอ่อ
ใช่
อี พี ต่อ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 ไปก็เป็นไปได้นะคะ
ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะอ
ค่ะฝากเป็นกำลังใจเราสองคนด้วยนะคะตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่เชียงตุงค่ะแล้วเจอกันนะคะแดดร้อนมากค่ะโอเค
ี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆเอ่อขอพูดอีกนิดนึงเป้าหมายของเราก็มางานบุญนะคะเอ่อถ้ามีเวลาแล้วก็เรามีแบบแนวทางเป้าหมายอยากจะไปอะไรต่ออย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไปให้มันลึกกว่านี้เนาะโบฮองเนาะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
ไว้รอดูทริปหน้าดีกว่านะคะเราจะไปวางแผนวางแผนกันที่เชียงตุงก่อนนะคะตอนนี้ขอกลับก่อนค่ะกลัวว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วงนะคะ
เอ้ย ใช่ค่ะตอนนี้กี่โมงนะเราดูเวลา
อันนี้บ่ายสองเองจ้ะ
อ๋อบ่ายสอง
ค่ะ
ไปประมาณสามชั่วโมงก็ประมาณกี่โมง
ถึงแล้วจ้า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถึงแล้วถึงไหนไม่รู้นะคะเส้นทางการเดินทางของน้องแป้งก็หลังจากที่ออก เมืองขากมาตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่เชียงตุงแล้วก็เราจะเห็นแม่น้ำที่ออกมาสามสายไม่ใช่สิ น้ำสองเก้ที่แบบว่ามารวมกันคือแบบสวยงามมากบัวหองเมารถปะเนี่ย ไม่ลงมาเลยเดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างทางก่อนที่น้องแป้งจะกลับนิดนึงนะคะนี่แม่น้ำสวยมากทำไมน้ำมันนุ่นใสกว่า น้ำมันนุ่นมาจากไหน ดู คือเห็นกระท่อมจากนู่นแล้วก็เห็นน้องควายด้วย ได้บรรยากาศมากเลยนะคะอันนี้ก็เรา มาครึ่งทางหนึ่งแล้วนะคะใกล้จะถึงเชียงตุงละ ก็ จุดตรงนี้ อนาคตอาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวหรือว่าจุดพักรถหรือว่าจุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะได้เป็นไปได้นะคะเพราะว่าจุดตรงนี้สวยมากดูดิที่น้ำ สวยงาม อนาคตอนาคตนะคะ ตอนนี้ยังตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยเส้นทางที่เรามาก็จะเป็นตามในภูเขา ก็อาจจะมีเนินนิดๆนะคะ นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่เชียงตุงแล้วจ้าตรงตรง สวยงามบัวหองน่าจะเมารถแล้วอะนางแปงลงมาผู้เดียวเด้ ฮัลโหลบัวหองเป็นยังไง
ไม่สูงค่ะ
ไม่ส่งอะไรคะเนี่ยตอนนี้มาอยู่ท้ายกระบะได้ยังไง
โอ้ย โอ้ยเมารถในข้างในก็จะแบบอู้
เมารถใช่ไหม เออ
อะไรรู้สึกแบบ
ก็เลยบัวหองก็เลยออกมาอยู่หลังกระบะนะคะอ่าอันนี้ได้
นั่นออกมา ใช่ ดูทรงผม
ได้สองแนวเลยนะคะ
ใช่ อะ
อยากอยู่ข้างในก็เข้าไปได้แต่ว่าเออพอแบบเมารถมาอยู่ท้ายกระบะก็โอเคนะคะ
เข้าไปเออมันไม่มันอยู่แล้วมันไม่สบายใจแล้วมันรู้สึกว่ายังไงอะพูดได้ถูกเนาะ
โอ
เอ้อก็เลย
สบายใจขึ้นเยอะ
มาอยู่ข้างนอกนี่เออไล่ดมดีมากสบายใจ
เอออารมณ์ดีมากนะคะ
ลมก็คือแบบเอาพัดมาฟิวฟิวเออสบายมาก
ฟิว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 สบายนะคะก็ตอนนี้เรามาถึงที่ยี่สิบเจ็ดหลักแล้ว
<laughs> ยี่สิบเจ็ดอ่ะเฮ้ย
ที่นี่ยี่สิบเจ็ดหลักเขาจะหลัก
เหรอ อ๋อ
ใกล้จะถึงเชียงตุงแล้วจ้า ก่อนนั้นเราก็มาแวะกินข้าวซอยเป็นกำลังใจอุดหนุนนะคะกันมา
ค่ะตอนนี้กำลังจะจะกินข้าวซอยเหรอ
ค่ะมา
ไม่มีอารมณ์กินเลยเนี่ย
ลงมาลงมาพักผ่อนกันก็ได้
โอเคโอเค
นะคะ โอเค ก็จะเป็นร้านค้าที่แบบว่าเออที่เราพักรถนั่นแหละเนาะ โอเคมา ถึงแล้วจ้าโบหองถึงเชียงตุงแล้วจะได้ล่ำลากันแล้วนะคะก็เอาเข้าของแล้วก็ส่งถึงมือคุณแม่นะคะทุกคน
แม่ไม่รู้
คุณแม่ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะคะ
ยังไงขึ้นยังไงดีเนี่ย
ก็ยังไงดีนะคะก็ถึงเชียงตุงเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็
ถึงแล้วนะคะก็ถึงถึงบ้านปลอดภัยแล้วเนาะ
ค่ะถึงบ้านปลอดภัยแล้วอาจจะได้พักก่อนนะคะว่า อี พี หน้าหรือว่าทริปหน้าจะได้รุยด้วยกันอีกไหมต้องรอรุ้นนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปส่งถึงคุณแม่กันค่ะ แดดร้อนมากแดดยังร้อนอยู่เลย
ค่ะ
นี่ยังมีเวลาไปหนองนนท์ไหม
โอกาสหน้าไปอีกโอกาสหน้าไปอีกเนาะ
ค่ะค่ะ หลังจากที่น้องแป้งส่งโบฮองถึงบ้านแล้วนะคะน้องแป้งบอกคุณแม่บอกว่าเอาไปวันเดียวนะคะคุณแม่นะคะก็วันเดียวจริงๆนะคะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านกลับมาถึงบ้านเชียงตุงเริ่มเย็นละ หลักๆคืองานนี้เนี่ยน้องแป้งก็ตั้งใจไปงานบุญเนาะซึ่งงานบุญเป็นงานบุญเอ่อเพื่อนนะคะแล้วก็น้องแป้งและอยากจะเห็นประเพณีทางฝั่งฝั่งนู้นบ้างนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยจะเหมือนบ้านเราเลยซึ่งไม่เหมือนเลยนะคะแต่ว่าน้องแป้งคิดไว้ว่าที่งานบุญที่เราไปเจอเนี่ยอาจจะคล้ายๆเมื่อเมื่อนานมาเมื่อนานมาแล้วนะคะแต่ว่า สังเกตว่าเหมือนคล้ายๆเหมือนที่แม่ฮ่องสอนภาคเหนือบ้างอาจจะมีอยู่เป็นบางส่วนเนาะอ่าแต่น้องแป้งก็ได้ไปเจอเนาะมีทั้งหลายๆงานมากนะคะเป็นที่ในเมืองขากเนาะแล้วก็ที่วัดผาลายนะคะแปลกดีเนาะคือแบบเออแบบเหมือนต้น โคตาเนี่ยเขาจะเรียกว่าของที่ทำบุญเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนต้นเป็นต้นอ่ะหกต้นนะคะคือจะอันไหนที่เป็นศรัทธาใหญ่หรือว่าไม่ออกเนี่ยเขาก็จะเป็นทำหกต้น บ้านนี้หกต้นบ้านนี้หกต้นหกต้นหกต้นทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าลูกแก้วเนี่ยก็จะมีหกคนเนาะซึ่งน้องแป้งก็เออไม่เคยเห็นก็แบบชอบมากนะคะประเพณีแบบว่าเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะคลาสสิก แปลกทางบ้านน้องแป้งมากๆเลยถ้าเป็นบ้านน้องแป้งเนี่ย ทำที่บ้านแล้วก็ไปที่วัดคือแบบเออเวลาแขกรับเชิญอะไรมาอย่างเงี้ยก็มาที่บ้านมาทำบุญที่บ้านหรือว่าไปแค่ที่วัดที่เดียวก็จบแล้วเนาะอันนี้ก็คือแบบเขาจะแบบเหมือนอุ่นงานที่บ้านก่อนอย่างเงี้ยค่ะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่เมื่อน้องแป้งเจอเพื่อนครั้งหนึ่งเมื่อต้นเดือนเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่หกวันแล้วหกวันก่อนหน้านี้แล้วนะคะคือวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราไปเนาะก็ได้ไปเจองานใหญ่เป็นแบบว่าเหมือนแห่ขบวนแบบ ยกอันที่แบบว่าใส่ไม้อะแล้วก็แบบเขย่าเขย่ามันเป็นประเพณีที่แบบเออชอบมากๆนะคะ เอ่อคือวันนี้เนี่ยน้องแป้งยังไม่ได้ถ่ายในงานแบบว่าเต็มที่เพราะว่าเราจะต้องกลับแล้วใช้เวลาเดินทางกลับก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราเข้าไปในตัวเมืองด้วยเนาะอ่า ไปวันกลับวันนะคะถ้ามีโอกาสใหม่ๆดีๆหรือว่าเออไปถ่ายในแนวซีรีส์ถ่ายทำวัฒนธรรมชาวพื้นเมืองของเราว่ายังไงเนี่ยน้องแป้งก็จะออกถ่ายทำคลิปให้พร้อมกับคุณส้มของเราลุยงานนะคะก็หากใครนะคะชอบในแนวที่น้องแป้งลุยแบบนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตอนนี้ก็ถึงบ้านเอาบุญมาฝากทุกๆคนแล้วก็พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะเราก็จะมุ่งหน้าสู่ถึงบ้านเชียงตุงบ้านหนองนวลแล้วจ้าทุกคนตอนนี้ขอขับรถถึงบ้านแล้วนะคะเวลาถึงในเมืองแล้วก็รถจะแบบว่าอืม ยังไงอะค่อนข้างที่เยอะนิดนึงนะคะเวลาเราเดินทางเส้นทางที่ไปทางเมืองขากเนี่ยก็ เส้นทางแคบแต่ว่ารถไม่ค่อยจะวิ่งแบบเยอะๆนานๆทีมานานๆทีมาอย่างเงี้ยมันแล้วก็มันโค้งด้วยนะคะก็อาจจะได้ถ่ายเป็นบางบางช่วงไม่ได้ถ่ายเป็นบางช่วงก็มีบ้างนะคะก็สลับกันทั้งน้องเอ่อโบหองด้วยนะคะน้องแป้งก็เออตอนไปนี่คือเมารถเมาแอะเลยนะคะตอนมานี่คือโบหองเมาค่ะ โอเคถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับสวัสดีทุกๆคนค่ะตึ๊ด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 มาแล้วนะคะบ๊ายบาย